สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาแกะจุดเข้า Impulse ของอาจารย์นะครับ ซึ่งเป็นช่วง London Session นะครับ ก็จะมีvolume เข้ามาเยอะนะครับ เราจะเห็นว่าเขา sell บริเวณนี้นะครับ หลังจากที่เบรกไส้แท่งเทียนก่อนหน้านะครับ แล้วราคาก็วิ่งต่อลงมานะครับ ประมาณ สามร้อยยี่สิบแปด จุดนะครับ เขาก็ปิดทำกำไรไปนะครับ ก็บวกมาประมาณ สี่แสนหกหมื่น นะครับ จังหวะนี้เหมือนเขาจะใส่แค่ สี่สิบ หลอตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดเข้าของเขากันนะครับ อันนี้ผมเซตไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูกราฟ week กันนะครับ กราฟ week เราจะเห็นว่าเขาจบ bearish นะครับ แล้วก็ทำไส้นะครับ ต่อมาเราไปดู time frame day กันนะครับปึ๊บ time frame day นะครับ แท่งเทียนก่อนหน้านะครับ จบเต็มแท่งนะครับ แล้วก็เบรกแนวรับระดับ time frame day ตรงนี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ การที่เขาเด้งขึ้นมาแรงๆแบบนี้มีโอกาสที่จะย่อตัวนะครับ ก็ตอนนี้เป็นช่วง London Session นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ time frame สี่ชั่วโมงก็ bullish ขึ้นมานะครับ แต่ทางด้านซ้ายมือเราจะเห็นว่า มีแนวต้านแล้วก็มีไส้ที่เขาปฏิเสธการลงมานะครับ หลายแท่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามีไส้ปฏิเสธการลงมาเยอะๆแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าการที่เขาลงมาเบรกลงมาแล้วนะครับ แล้วกลับไปก็จะกลายเป็นแนวรับที่ค่อนข้างมีนัยยะนะครับ เพราะว่าเขาไม่อยากให้ลงนะครับ แต่ถ้าลงไปแล้วเขาก็ไม่อยากให้ขึ้นนะครับ ต่อไปเราไปดู time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับปึ๊บหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่าเขาสร้างแนวต้านนะครับ แล้วก็อยู่ในกรอบนะครับ bearish เรียบร้อย ถ้าพี่เห็นเขาลากขึ้นมาแบบนี้นะครับ อย่าลืมดูโครงสร้างตลาดนะครับ ว่าทำ high สูงกว่าทางด้านซ้ายมือหรือเปล่า ถ้าเขาทำ high สูงกว่าทางด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ จังหวะแรกเนี่ยแบบเนี้ย จังหวะลงจังหวะแรกแบบนี้เขาจะไม่ลงนะครับ เพราะว่าโครงสร้างเขายังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเขาจะลงนะครับ เขาต้องออกข้างสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะลง ไม่ใช่ลงจังหวะแรกแบบนี้นะครับ เพราะว่าโครงสร้างเขายังเป็นขึ้นย่อขึ้นอยู่นะครับต่อไปเราไปดู time frame สามสิบ นาทีกันนะครับ สามสิบ นาทีเราจะเห็นว่าเขาอยู่ในกรอบนะครับปึ๊บปึ๊บก็มีแท่ง สอง แท่งนี้นะครับที่เจาะเบรกแต่ก็ยังไม่เบรกนะครับ จุดสังเกตสำคัญก็เป็นจังหวะที่ หนึ่ง ชั่วโมงแท่งนี้นะครับเขายืนนะครับ แต่ว่าการที่เขาเป็น doji แบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าแรงซื้อเขาเริ่มหายนะครับ เพราะว่าเขาขึ้นมา test แนวต้านตรงนี้แล้วไม่ผ่านนะครับ เห็นไหมครับเขาขึ้นมาทำไส้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเขาเบรกปลายไส้ตรงนี้ไปได้จะเป็นจุด impulse นะครับ เดี๋ยวเราไปตั้ง sell stop กันนะครับปึ๊บ stop loss ก็จะอยู่ที่ปลายไส้ของแท่งนี้นะครับ เห็นไหมครับเท่ากับว่า stop loss ของเราจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม จุดนะครับปึ๊บแต่เป้าเราจะอยู่ทางด้านล่างนะครับ เส้นสีเขียวนะครับ เพราะว่าทางด้านซ้ายมือมี clean range นะครับระดับ time frame สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ นั่นหมายความว่าการที่เขาขึ้นมาแรงๆแบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงแรงเหมือนกันนะครับไปครับ timing ตอนนี้ก็อีก สี่สิบ นาทีจะจบแท่ง สี่ ชั่วโมงแล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ราคาวิ่งไปนะครับ บวกมา ร้อย จุดนะครับ แล้วก็มีการเด้ง เพราะว่าติดแนวรับตรงนี้นิดนึงนะครับระดับ time frame สามสิบ นาทีนะครับ จังหวะนี้เราสามารถที่จะ ขยับ stop loss มาไว้ที่จุดคุ้มทุนได้เลยนะครับ อันนี้ก็ต้องไว้เนื้อเชื่อใจ volume ระดับหนึ่งเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ราคาวิ่งลงไปถึงเป้าของเขานะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ การที่เขาปิดตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่าตรงนี้มีแนวต้านเก่านะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาจะเด้งขึ้นนะครับ อาจจะลงมาไม่ถึงโซนนี้นะครับ เราก็เลยปิดทำกำไรไปก่อนนะครับ ก็ถือมาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ ถึงเป้าเขาแล้วนะครับ ก็ปิดทำกำไรไปนะครับผม เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ ทั้ง สี่ ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ สามสิบ นาทีนะครับ ก็มีโอกาสที่เขาจะเด้งขึ้นนะครับ ส่วนจังหวะที่เขาค่อยๆลงมาแบบนี้นะครับ เราสามารถยก trailing stop นะครับ มาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อปกป้องกำไรของเรานะครับ ก็สามารถทำให้เราถือรันกำไรได้ยาวขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เขามีการเลื่อน trailing stop นะครับ ถ้าราคาวิ่งลงไปแล้วนะครับ แล้วกลับมาที่ high ของแท่งนี้นะครับ แท่งเก่านะครับ เขาก็จะ take profit ไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ